พี่พลปลดเชือกหลัง
ปลดเชือกหลังปลดเชือกหลังก่อน เห็นไหม
เอาออกจากเรือเลยนะ
เอาขึ้นมาไว้บนรถเลย
ไว้บนรถนะ
เอาขึ้นมาไว้บนรถ
พอแล้วบอก พอ เรือมันลอยนะ
พอละพอละ
เอานี่ลง เอาล้อลงสองฝั่งเลยนะ
เอาล้อหนุนฝั่งนู้นด้วยเจี๊ยบ ไอเอ็งเข้าเกียร์ไปด้วย
เอาล้อหน้าก็ได้พี่เจ๊ล้อหน้าเลย
เออไม่ได้ยินอีก
ไม่เหลือแค่เดียว ตรงนี้มันไม่เหลือแค่เดียว โยกไปจะโยกไม่เหลือแค่นี้ยกออกเลย เดี๋ยวพร้อมจะไปแล้ว
ปลดดิปลดดิปลดดิ
เนี่ยมันโยกไง
ไอ้เบิร์ดขึ้นไปสตาร์ทเรือเลย ดึงเชือกไว้ดึงเชือกไว้
เราต้องหาอะไรหยอดบ้างแล้วกินไม่ถึงยอดเลยว่ะ ทุกอย่างแล้วกินไม่ถึงกิน
โอ้ยแล้วจับอย่างนั้นจับอยู่ไหมน่ะ
กินสนิทแม่กินหมดแล้วต้องหาน้ำมัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีนาทามครับ วันนี้เขาจะ ออกไปตกปลาตกหมึกเนาะ กลางคืนแล้วก็นอนเกาะนะครับ มื้อนี้เขามา สังเจี๊ยบครับสังเจี๊ยบ สายเบอร์ครับ ทั้งคนครับ มากัน4 คนเนาะ อากาศกำลังดีเนาะ ช่วงหัวค่ำพี่เนาะ หลังจากที่วิถีนาทามบ่ได้ออกเรือมา2 อาทิตย์เนาะ2 อาทิตย์เลยบ่มีคลิปลงเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้บ่ได้ก็สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งละ เพราะว่าเราสิไปเกาะข้างหน้านะครับ2 อาทิตย์มาหานี่ก็คลื่นลมแห้ง วิถีนาทามก็บ่ได้ออกเลย อาทิตย์นี้ก็เดี๋ยวมาลองลุ้นกันเบิ่งนะครับเนาะ แต่ว่าได้บ่ได้ก็สิลงเด้พี่น้องเพราะว่า วิถีนาทามบ่มีคลิปเลย บ่ได้ลงคลิปมา2 อาทิตย์แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะ เตรียม เดี๋ยวไปขึ้นเกาะอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เกาะเลยครับ
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
พี่น้องตอนนี้เขาก็มาหอดเกาะเนาะ ไฟกับว่านพร้อมมันเลยเดี๋ยวไป ที่พัก แล้วก็จังค่อยจะเปิดไฟถ่ายอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปที่พักกันนี่กับพวกน้าๆเพิ่นมาจากกรุงเทพเนาะ มาจากไอ้ทั้ง ไกลๆนะจักหน่อย บรรยากาศเกาะย่ำแรงๆเนาะ ประมาณนี้
ช่องวิถีคนบ้าติดตามด้วย
ไปนะถ้าออกที่ร้านเนี่ยจังหน่อย
เช้าเช้าพี่
เศร้าๆครับ
เช้าจะลมดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปพอกันอยู่ที่พักแล้วนะครับเนาะ
พูดคำสุภาพเลยนะ
พูดไม่เป็นซะด้วย เดี๋ยว ไฟอยู่ไหนอะ นี่นะครับ บรรยากาศแคมปิ้งนะครับ
บรรยากาศแคมปิ้งในเกาะ
โอ้ยนี่มันอยู่แค่ตรงนี้เองเนอะตีตะไก
นะฮะทำไก่อบปี๊บกินนะครับ วิธีหัวหน้าช่องนะวิถีนาทามนะครับ พูดอะไรกับลูกค้าพูดอะไรกับไอ้นี่นะครับผู้ติดตามหน่อย
มาเด้อพี่น้องมาตกปลานอนเกาะ โอ้โหสิหมานหรือบ่หมาน ถ้าบ่หมานก็โทษ อันคนขับเรือ
ครับ
มันจอดเรือบ่เบิ่งซ้ายเบิ่งขวานะก็เลยบ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่หมาน
อยู่บนเกาะเนี่ยนะ
เออ
เนี่ยก็เสบียงพร้อมครับ
เจอหน้าไฟหน้าไฟ
เนี่ย
หน้าไฟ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 
เสบียงพร้อมครับ
ผมก็ใส่ว่ามันอยู่แค่ตรงนี้ นั่นน่ะ
ดูประจันนะฮะ
มันอยู่แค่ตรงนี้เอง
ก็จะเปิดไฟล่อหมึก มีพี่ๆเขา
ขออนุญาตเขาก่อนล่ะก่อน
ไม่ 1,000,000%
เฮ้ย ขออนุญาตเขาก่อนนะเพราะว่าถ่าย
ไม่แน่นอนลมมันแรงนะ
พอเราลง YouTube ต้องบอกเขาด้วยว่าลง YouTube
มึงมาไม่มันทำมาไม่ดีมึงต้องมีเตามา
งั้นไม่ไปดีกว่า ครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ ทีมงานอะไรอีกคนนะครับว่าวันนี้จะได้ไหมพี่พลครับ
ครับ
ได้วันนี้เป็นไงพี่
ได้แน่นอนครับมั่นใจครับ
ได้ปลา
ได้ปลาครับเพราะผมเก่ง
คำนี้แหละ
<laughs> เกือบจะดีอยู่แล้ว มาดูดีกว่าว่าไก่ตัวปี๊บมันเป็นยังไงพี่เจี๊ยบไม่แรงหรอก
แรงอยู่เดี๋ยวพอแล้ว
ถามว่าพี่ผมขอถ่ายยูทูบได้ไหม
เอาแค่ความร้อนมันขึ้น
ขอ สอบถามหน่อยได้ไหม
โอเค ไม่ไปครับเขินฮะปิดดีกว่า
พี่น้อง อบไก่อบไก่ เป็นไงว่ามือนี่ ส่งสิทธิ์ จะกินบ่มือนี่ สูตรปูเล่าแล้วว่ะ ถ้าคุณกัน นั่งเงียว ปลาก็มึกบ่กินเงียบกริบ เปิดไฟเขียวพี่น้อง รอมือเขาเนาะ โอ้โหสิมีโตบ่ เดี๋ยวรอลุ้นกัน เดือนก็แจ้งพี่น้องเอ้ยเฮงไหนสิมีหมึกมีปลากิน ตกมาโดนแล้วว่าท่านได้โตอยู่ เนี่ยลุ่นต่อกันไปครับ ถ้าบ่ได้มื้อนี้ก็โทษเรือละ เรือมันบอกให้จอดขวาจอดซ้าย
นั่งบนบกมันจากเว้นวนบ้าง
ฟ้าพี่น้องได้แล้วตัวนึง ถ่ายว่าท่านเนาะ บนเบื้องหน้าคนไทย หน้าคนใดโอ
เอามาอีกไปเอามาอีก้ พี่สมชายตีเหยื่อเลยพี่สมชายเก็บเบ็ดดิ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ช่วงนี้น้ำไม่ดี ตกหมึกตกปลาไม่ได้ เห็นยางมาพี่น้อง เดี๋ยวนะเบิ่งก่อนเขาจะโซ่ยัง โอ้ยหมึกอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งคนตกโอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด
วันพระเอ้ยเอามา ตัวมันแค่นั้นไปเอามันมาเอามา
สุดยอดเลย วิธีทางตัวพันใดเขาโตอยู่
เรากินเกินจากนี้เตรียมตัวอ้วนได้
เดี๋ยวเก็บไว้ อื่นเนาะ เดี๋ยวรุ่นต่อพี่น้อง
เว้ย ได้คนเดียวเว้ย
ได้ข่าวว่าเขาจะได้หมึกกระดองพี่น้อง
เนี่ยมันกระดองครับผม
ได้หมึกกระดอง ตัวที่สามแล้วพี่น้องเอ้ย มา หมานอยู่ผู้เดียวเนี่ยเนาะ ว่าธรรมดาว่าธรรมดา
ถ่ายรูปเลย
แต่มันพ่นใส่ขี้ใส่ผม เอาจะพี่ผมไม่ได้อยากตกด้วย
หมึกกระดองพี่น้อง ตัวประมาณครึ่งกิโล พอได้ ก้อยได้ย่ำมืออื่น
นั่น
ว่าธรรมดาโอ้ย
ก็บอกว่ายังไม่ได้
เบิ่ง
ท้อง
โอ้ยไฟวิทยาทางกับแหงมืดๆเนาะ
จัดการเลยเอาไปเก็บเลย
นี่ มือกระดอง ใส่งามๆ
มีกับข้าวแล้ว
นี่ก็เขาแล้วพี่น้องเอ้ย คืนนี้ถือว่า บ้านประสบความสำเร็จหรอกมันเพิ่งได้3ตัวเนาะ เดี๋ยวรุ่นไปอีกวันเด็ก เดี๋ยวรุ่นอีกเนาะพี่น้อง หอยเวลาสิเปิดปีบแล้วพี่น้อง เรื่องว่าไก่อบ ส่งไปจะกินบ่
แต่
อี โอ้อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้สุกบ่เนาะ
มีขวดเม็ดเดียว
เอ้ย เดี๋ยวนะออกจากไฟแล้วไปเบิ่งกันอยู่จานพี่น้อง
มา
โอเคพูดได้แล้ว เอาล่ะพี่น้อง คืนนี้ก็ สิขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็สิ นอน ตรงเปนี่เนาะพี่น้อง แล้วก็ มื้ออื่นก็อาจจะมีคลิปต่ออีกที่หนึ่ง คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปก่อน แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตาม ช่องน้อยๆของวิถีนาทามนะครับเด้อ เดี๋ยวสิขอ ไปนอนก่อน แล้วก็มื้ออื่นพอกันใหม่ครับ สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง โอ้ เสียงเนาะ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า ของเกาะหมูเนาะ กล้องก็โฟกัสแนวโฟกัสแน่ เดี๋ยวสักพักเราจะเก็บเบ็ดนะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะออกไปตกปลากองหินนะ เมื่อคืนก็ได้หมึกมาห้าตัวหกตัวเนาะ ปลายังเงียบอยู่ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปก่อนครับ บรรยากาศรอบๆ เมื่อคืนก็นอนนี่นะ เดี๋ยวไปเก็บของกันครับ เดี๋ยวออกไปตกปลากองหิน ติดตามมันครับ